ครับพยากรณ์อากาศนะครับ ประจำวันของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ พยากรณ์อากาศของวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ บริเวณ ความกดอากาศสูงระลอกใหม่จากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน และประเทศ ลาวตอนบนแล้ว คาดว่าจะแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยและประเทศจีน ใต้ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนประกอบกับ มีลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัด ปกคลุมประเทศไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก และอาจมี ฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นไว้ด้วย โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาและสิ่ง ปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มนะครับ ที่จังหวัดอุดรธานีอำเภอเมือง ตอนนี้ก็มีฝนตกตั้งแต่ ช่วงเย็นมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ เกือบเกือบหกโมงเย็นนะครับ ตอนแรกก็ตกปลาปลาย ต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงขณะนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มนะครับ ก็ตกแล้วก็มีฟ้าร้องฟ้าแลบนะครับ อย่างต่อเนื่องเลย วันนี้ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรหรือว่าในเขตบริเวณรอบๆก็คงจะได้น้ำ ชุ่มฉ่ำนะครับ ต้นไม้ ดินก็คงจะได้รับความชุ่มชื้นไปด้วยนะครับ นะครับ ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดู ทาง เรดาร์นะครับว่า กลุ่มเมฆที่คุมอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนั้น มี พื้นที่ของกลุ่มเมฆนั้น มีความ กว้างใหญ่ขนาดไหนนะครับ ดู ฟ้าแลบนะครับ นี่ครับการเคลื่อนตัวของกลุ่มเมฆนะครับ ที่จะเคลื่อนตัวมาจากทางด้านด้านใต้นะครับ เข้ามาในตัว อำเภอเมืองอุดรเต็มๆเลยนะครับ นี่ครับที่อยู่ ที่พักนะครับที่โรงแรมการมณีเฟสนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกอย่างต่อเนื่อง ตกแรงอยู่เหมือนกันนะครับ จากตอนแรกนึกว่า ฝนจะตก ไม่มากนะครับแต่ปรากฏว่าต่อเนื่องถึงตอนสี่ทุ่มนี้ก็โหยังไม่หยุดเลยนะครับ ไหลแรงมากเลยนะครับ อุ้ย ฟ้าแลบน่ากลัวมากนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ฟ้าร้อง ตลอดเลยนะครับ แล้วก็มีฟ้าแลบด้วย วันนี้ก็คงจะได้น้ำ ต้นมงต้นไม้ก็คงจะชุ่ม ชุ่มชื่นนะครับ <laughs> เสียว โอ้เมื่อกี้ครับท่านผู้ชมกับฟ้าแลบมาเนี่ยผม โอ้เสียวแป๊บเลยครับ นี่คงจะต้องกลับเข้าไปในห้องก่อนนะครับ ครับผมจะให้ดูการเคลื่อนตัวของเมฆนะครับ สกลนคร นครพนม อุดรธานี นะครับ ได้รับเต็มๆเลยนะครับ กลุ่มเมฆยิ่งแถวทางสกลโอ้โหกลุ่มเมฆใหญ่มากเลย ขึ้นไปทางหนองคายโอ้โห ทางเหนือของอุดรก็เยอะ นะครับ หนองคาย เต็มๆเลยนะครับวันนี้ ได้น้ำกันทั่วหน้าเลยนะครับ